เออสวัสดีครับ ที่เสียงผมมันไม่ค่อยร่าเริงก็เป็นเพราะว่าผมจะต้องเสียเงินอีกแล้วและใช่มันคือกระเป๋า ใช่มันคือกระเป๋า จัดไป หายตูดหมดเลยเหลือเงินห้าล้าน ว้าว เจ๋งไปเลยกระเป๋าอันใหม่สุดยอดไปเลย แล้วผมต้องฟาร์มอีกแล้ว โอเค ผมขอไปฟาร์มก่อนแป๊บหนึ่งนะครับสิบสี่ชั่วโมงผ่านไป โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอด ในที่สุดผมก็ทำการฟาร์มเงินมาถึง ห้าสิบ ล้านได้แล้วนะครับทุกคนเอาละและต่อจากนี้คือผมจะไปซื้อสิ่งสิ่งหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้เราสามารถเพิ่มผึ้งตัวใหม่เข้ามาได้นะครับ มันก็คือช่องใส่ผึ้งนะครับ ซึ่งราคามันในตอนนี้คือเออห้าสิบล้านนะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะแพงมากๆเลยนะครับทุกครับ มาเราก็มาซื้อกันเลยนะครับทุกคนครับ ซึ่งผมจะต้องเสียเงินไปอีกห้าสิบล้านแล้ว ไม่ใช่ห้าสิบสี่ล้าน ซื้อไปเลย และต่อมาผมก็ใช้ ticket ห้าร้อย อันที่ผมหามาได้ครับ ซื้อ Photon Bee ซึ่งมันดีมากๆแล้วมั้ง เอาละเราก็มาใส่ Photon Bee กันเลยนะครับ โอเค มาแล้ว Photon Bee หน้าเหมือนตูดเลย ความสามารถของ Photon Bee นะครับทุกคนครับ คือ Photon Bee จะทำการขุดดอกไม้ แล้วก็ปล่อยโทเค็นออกมา มันจะเป็นโทเค็นสีดำๆที่เป็นเหรียญ แล้วก็เมื่อเราไปเก็บแล้วมันจะมีแสงจากฟากฟ้าตกลงมาอย่างบ้าคลั่ง แล้วก็จะทำการเก็บดอกไม้แบบมั่วๆต่อหนึ่งแถวจนหมดเลย ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ โอ พี มากๆ และนอกจากนี้ Photon Bee ยังมี Energy แบบ Infinity ด้วย และในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับทุกคนครับ ก็แค่อยากจะบอกว่า Photon Bee มันค่อนข้างที่จะเฟี้ยวมากเลยนะครับ ราคาสมมติว่าผมให้ข้อมูลผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยไว้เจอกันในคลิปหน้าในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บาย.